หมด พบกับ ช่องเสือบ้าลุ่มน้ำหนองแจ้งครับผม ยูเสือบ้าเสือบ้าครับผม
สวัสดีครับ
มานะครับผมมึงออกมาบอกนี่ไหม มึงออกมาแล้วครับผม มื้อนี้ครับก็เป็นการเปิดคลิปแรกนะครับเนาะกะสีเขินๆแน่ก็เฮ็ดยังบ่ถึงว่าบ้าพอ
แม่นครับ
คือ ถ้าสงสัยว่าเสือบ้าคืออย่างเดียวครับไอ้บางนี่ครับประมาณช่วงประมาณ4 ทุ่มทุกครั้งทุกคืนครับมันสิย่างอ้อมบ้านครับ บ้าครับก็คือพี่บ้า แล้วก็มันสิมีน้ำหนองแจ้งอยู่หั่นครับ มึงเป็นหยังมึงเป็นหยัง
แต่ผมก็ยอมรับเจ้าของอยู่นะครับ
มันเป็นน้ำหนองแจ้งอยู่หั่นนะครับ
ว่าเป็นบ้า
มันนักไปโดดน้ำหนองแจ้งตอน5 ทุ่มครับผู้เดียวครับ แล้วแกต้องยากตำรวจแต่ละคืนครับจะต้องมา
ถึ
ครับผม
ง
มื้อนี้ก็ พวกผมว่าสิไป ซื้อเนื้อวากิวอีสานมากินครับผม
แม่นครับ
คืออหย่างครับ
ซอยจุครับ
ซอยจุเนื้อ
งัวครับ
งัววากิวตัว
เออว่าเป็นหยังสั่นๆพอ
ว่าเป็นหยังครับสื่อสารพอนะครับ
ครับ
วันนี้พบกับคลิปแรกนะครับเนาะคลิปแรก น่ารักเยี่ยมกูดเบ้าแน่มึงเบ้าแน่
สวัสดีไปสวัสดีไป
สวัสดีไป
จอกว่ากู
เอาเด้อมื้อนี้เฮาสิไปเจอกันอีกเทื่ออยู่อีกเทื่ออีกเทื่อ
นะครับ
อีกเทื่ออยู่ตลาดสดหนองพองนะครับผมบ๊ายบาย เขินฮะ
แล้วครับ เข้าตลาดครับ
อ๋อตลาดเลยมั้ย
อย่างงามๆครับ
เนี่ยงามๆเอ้ยกะที่หนึ่งเลยเหรอ
ไม่ค่ะงามป่ะครับ งามครับ เนี่ย
ครับ เขียงเนื้องัวครับซื้อนะครับผม บาดใจผม
อยากจัด สวัสดีครับ
เนี่ยแม่สวัสดีครับ
หนึ่งว่าครับ
รักกัน เนื้องัวครับ
มันนี่กินอาหารสิงโตมันนี่
ครับ อาหารสิงโตครับมึงคือว่าจีเล่นมุกจีไหมค่ะ
เซลฟี่ครับเซลฟี่
ฮะมึงคือจีเล่นมุกจีไหมค่ะมึงคือบ่เล่นมึงคือว่าคักว่าแน่เลยเอาพักหยังกับใจไหมค่ะมาสู้
ลืม
เดี๋ยว
กูก็เขินคือกันนั่นนี่
เอาอย่างเนี้ย
อันจะพอใจจะพอใจถ้าใจพร้อมค่าดอง
ตาใจผม
になってしまえばきっとこの夏は
ดอก เย็น
นี่พอมา
充実するのもっと噂のDreaming が忘れないで
เอาอย่างอีกเนี่ย แตงบอก
でも。
ผมไม่รู้จะหมดแตงมา
ก็มันเป็นแบบแฝง
เอาวะ
บักแตงจักบักแตงอู้
เอาวะ
เอา
อันนี้ป่ะครับ
20ครับ
อุ้ย
ว่าไอ้ก็ได้ใจผมค่าดองเล่นบ่ว่าไอ้ตอนนี้ค่าดองมีอยู่จักบาท
เจ้าอ่ะ
มี
ก็เจ้าสวนมาเนาะมันปั่นอยู่ได้อยู่เนาะ
ขอบคุณครับ
ครับผมครับ
ครับผมตอนนี้ก็ทอดบ้านไปที่เรียบร้อยนะครับเป็นยังไงอันนี้เอามาเบิ่งกันเอาเนื้อว่าจิ๋วเฮาน่ะ นี่หัวใจเต้นน้ำบ่เนี่ยตุบตับตุบตับเฮ้ยบ่แม่น
ครับเสียวตายครับ
เสียงตายแล้วโอเคครับ
ครับ
ต่อไปก็
พักไหมครับพัก
พักเย็ดแม่ขางามบ่
งามครับสุดยอดเลย
งามสวยที่รักอ้ายหรือเปล่า
มอแม่ครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าดิอย่าดิ
โอเคครับ
ครับ
ขั้นตอนถัดไปกะ
หาซอยหาเฮ็ดเจ้าครับ
ไปหา ครับผมมาครับป้า สิเฮ็ดหยังครับเสือบ้า
ซาจุครับ
ซอยจุบ่เสือบ้า
สาหร่ายบ่ยัง
เฮ้ยหลายหลายหลาย
สาหร่ายบ่
ตายเลย
นะครับ
หลายเฮ็ด
ตีครับ
นั่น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 เป็นจังหวัดหนึ่งของประเทศไทยเอ้าเล่นมุกตัวเนี้ย บ่หาวะ บ่หา
ครับ เดี๋ยวผมโซ่สกิลกันมานี่ครับ
บ่หา
ลอง เฮ้ยคมคม
คมคมคมเนาะคมคมคมประเทศยังอยู่คมอย่างเดียว
ผมประเทศเจ้าแล้วนะ
วันนี้เจ้าครับนี่
เพราะว่า
เสือบ้าครับพูดที่สาม
ผมเฮ็ดเจ้าว่าเป็นครับ ผมไม่ได้ซอยอย่างเดียว
เป็นยังไงก็อาการวันนี้มาฮอดบ้าน
ไม่แพ้ครับ
ได้แพ้ครับย่างตำโต๊ะเนาะอยู่ตลาด ย่างตำโต๊ะ
ได้ล่ะ
เอา
ย่างไหนมันต่ำ
นั่งเบียดเปิดไอเบียดไอเปิดมันเบียดมา
กูบ่ได้เบียด
เฟิร์สเอาเฟิร์สผิดบ่เดี๋ยวนี้ เบียดน้องเลยเดี๋ยวนี้เสือบ้าคืนนี้ยากอีกเด้อ
เสียใจวะ
ดินบ่ดินบ่
ฮะ
ดินบ่ครับ
ฮิฮิฮิ
เฮ้ยเนื้อดินเฉย
ครับกัน จะท่าต้องพลิก
ล้างมือเหรอ
เอาตอนพี่เสียพี่ล้างมือแล้วบ่
จับมันมันครับ
ฮะ
ครับมันครับ
หาจ้างหำแล้ว
ครับ
บ่ได้ล้าง
ครับ
มึงไปล้างมือบักเสือบ้า มึงไปล้างมือมึงเฮ็ดหน้าลายอยู่นี่มึงไปล้างมือ ครับยังไงครับ
ฮะ
เนี่ยเอาหน้าเต้นมาครับ
ฮิฮิ
เย้
เห็นคือเก้า
ฮักกันแพงกัน
พิธีเพื่อทันทุกขั้นตอนเนาะเสือบ้าเนาะ
งานครับ
เลย อู้
เย
ไม่เจ้าเมีย้
เสือบ้า
เอากูอู้ซื่อว่าได้วะ
เออโอ้เออ
อู
ครับ
้วันละแก่ไหนการจับไม่กิน
เคยเห็นปลาเสียมผมเลย
แค่ นี่เลย
เดี๋ยวกันมาน่ะ เห็นเต้นขึ้นรถอันรถหกล้อ
น้อยไหมเบิ่นไปวะ
บัวข้าเฮ็ดเวียกอยู่บ่เห็นข่อย
ยิงได้หมดเนี่ย
ค่อยดังแล้วค่อยยิง
เคยยิงในใจ
บ่ได้
เอ้ยขอโทษ
เออสิมาเฮ็ดอีหยังมันบ่ได้ก็คือบ่ซอยทางนี้จังซี่
บ่ชอบ
นี่ คือบ่ซอยจังซี่เฮ็ดแล้วมันคือก็หันได้ไหมเฮ็ดน่ะ โอ้โหตาจับนะตาจับ
เจ้าอย่าด่าออกอันนี้อากาศมึงถ่ายคลิปอยู่ก็อยากอายคน
เอ้า ว่าฮู้
ก็แต่
ว่าฮู้
ถ่ายดิ
โอเคเสือบ้าสู้ๆเสือบ้า เขาทำได้เขาทำได้
น้ำใช้น้ำ
กินแม่งก้อนแบบนี้
เฮ็ดหยังเสือบ้าเฮ็ดหยัง
เห็ดอันล้วนมันครับ
เยอะบ่ต้องมากับไอ้กูอันกดดันข่อยนึง
วัน
ยังแม่งข้อน
มันตัดยากตัดทางเนี่ย
เอาบ่
มึงลองตัดเสียงเลยเบิ่งตัดเสียงสิเบิ่ง
เสียงแบบนี้บ่
อุ้ยใส่นี่แม่ตัดจังซี่แม่นี่แม่ไม่ตัดง่ายกันมึงเห็นลองเบิ่ง
โอ้เออเคยเฮ็ดอยู่ปลาเสียมบอกอยู่
อิหยังกับบ่กุ้งนั่นล่ะมึงกูดอก
เอ้า
ลูกพี่เพิ่นลูกพี่เพิ่น
พี่เพิ่นพี่เพิ่น
ลูกพี่เพิ่น จังได๋ดีเตะเข้ากูลูกพี่เพิ่นเลยดอก
สุดใจครับสุดใจที่สุด
เย้อันนี้ได้น้อยที่ว่าไปเรียนอยู่ญี่ปุ่นมาน่ะที่ไปอยู่เป็นเชฟอยู่ญี่ปุ่นน่ะ
นะครับ
เห็นบ่
ไปญี่ปุ่นแล้วก็ไปเขมรต่อครับ
ไปครับไปเขมรต่อเนาะครับผม
โอ้คนละนั่นเนาะ
อืม
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไรใช่ไร
อืม อันไหน แซ่บหน่อยแซ่บหลายแซ่บหลายครับผมว่าเบิดซองก็ดีผมว่า
ครับหนึ่งลิ้นรัวครับ
ครับ เสือบ้าครับเสือบ้าครับ
อุ้ย
โอ้ย
แองนุ่มไม่น่าหนองแจ้
เฮ้ยมันบ่มีเสียงว่ะ
เออเพื่อน
สบาย
เย็ดเอาแมงวันพร้อมเอาไล่เนี่ย เนี่ยสดสด ตับเน้นเน้น
พุดกูนี่ก็ทางตันเลย
สุดกูนี่กระทั่งตันเล่นบ่ เสือบ้า
ไอ้ยกแกไม่ไอ้ได้
เสือบ้าเสือบ้ามีผู้สาวไปเสือบ้า
บัวเลิกแล้ว
เลิกแล้วเลิกตอนไหน
เมื่อคืนนี่
เลิกเมื่อคืนนี่ไปอย่างคือเลิกกัน
นั่น ซื่น
เลิกซื่อๆเนี่ยจี้ เก่าเนาะ
ขี้ขานโบ
ทำไมมึงรอเนาะ
รอเลิกได้
เนี่ยรอเลือกได้โอ้ยแบมแบมเอ้ย
คุยอันนี้ออกกัน
ทำไมมึงรอ หึ
เปียก
กดเปียก
นะครับ
คันบ่กดเปียกเด้
กินบ่ได้กินได้คือเก่าครับ
กินบ่ได้ กินได้คือเก่า
มันสิมีมลพิษ
นี่มีโลพิษเนาะอันนี้คือเรียนมาได้เนาะ
เรียนมาจากอันญี่ปุ่นทางตอนใต้ครับ
เรียนมา เรียนมา ทางตอนใต้เนาะ
นี่ก็จะมันบอก
อัน เสือบ้าผมถามแน่ว่าประเทศไทยมีจักจังหวัดครับ
47 จังหวัด
47เลย
บักนี่รู้มึงเป็นอ้ายมันมึงคือบ่รู้
ว่าครับผมตั้งไว้อยากตอบซื่อ
บ่มึงบ่รู้มึงบ่รู้ แล้ว ใช่เธอนี่มีจักจังหวัดครับ
ฮะ
ใช่เธอมีจักจังหวัดครับ
ใส่เธอ
อืม
อหย่างวะ มีหาให้หาจังหวัด
นี่ใช่จังหวัดนี่จังหวัดเดียวครับ
ไปไหน
ใช่เลยครับ เออใช่เลยนี่ยังเล่นมุกบ่ฮาเลยวะ
มัน
เย็ด เสือบ้า
เบิ่งแหน่มันเน่านั่นน่ะ
เสือบ้าว่าตำหมักแตงนั่นจักหน่อยนะเฮานะ
ต้องเตียงครับ
ว่า พันเด้เสือบ้า
ข้างหน้าผมตำครับ
เสือบ่ายลุ่มน้ำน้องแก้ม
ผมตำอันนี้บ่แซ่บ
ตำแซ่บเสือบ้าลองดู
มันสิดีป่ะวะ
มันสิดีเด้คุณมื
ค่อยฟ้าเปียกเลย
อบ่เสือบ้า
อันนี้มอยผมครับนี่
คุณมือบ่
รุ่นมอย
ไปไหนเสือบ้า
อยู่ดีไม่ยังครับ
อยู่ดีมีแฮงเนาะ
<laughs>
เสือบ้ามีผู้สาวไปครับ
บ่มีแต่เมียครับ
มีแต่เมียเนาะเมียชื่อหยัง
บ่บอกครับ
เรียบร้อยแล้วมึง
หลายคนครับหลาย
บ่ได้สาวแล้วมึงบ่ได้สาวแล้วเสือบ้า
ครับโสดครับโสด
น้องหยังน้องแก้วอยู่บ่
ไปเต้นมาใจผมเลยเรื่องนี้
นี่สิเป็นเสือบ้าใหญ่สุดครับผม
ครับแต่ว่าทำหน่อย
แล้วหำหน่อยอาจจะหันนี่ซ้ำนี่ครับเขาที่เขาบอกคือว่าซ้ำนี่ <laughs> นี่ครับหำก็ซ้ำนี่ครับ พรรคเพื่อไทยรักไทยบุญเนี่ยครับผม เอ็ด
เบิ่งเกลื่อนเลยว่ะ
ครับการปอกครับการปอก
ใช่ครับบึงเกิดนะครับบึงเกิด
ครับครับ การปอกครับ
บึงกันปอครับบึงกันปอ
ครับครับ
ตอนนี้เจ้าเป็นจังไงว่า
มึงยังว่ามึงยังจะเอาอีก
ยังเจ็บ
ตัดออกครับตัดออก
ถ้าล่างนี่ดีเสือล่างนี่ดี
เพราะทำไมถึงร้อง
เพราะทำไม
เอาไหมครับเอาไหมตัดออกเลยครับตัดออก
เดี๋ยว เฮ้ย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 มึงใหญ่มีอันสีแดงๆไหลออกมาเด้อเฮ้ย เฮ้ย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 เรียบร้อยครับเรียบร้อยเฮ้ย
เรียบร้อยครับเสร็จ
เรียบร้อยเสร็จนะครับ
ออกสู่ประเทศครับเมื่อวานนี้
เอาซุปเปอร์เทนเมื่อวานนี้เนาะเอาไปมึงไปเฮ็ดหยังซุปเปอร์เทนครับ
ครับ ฟัดอุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
ฟัด
เดี๋ยวไปเอ็ดปาเซโลไหม
ฟัดบักแตงครับ
มาผ่านบักแตงนะครับ
สู้
ไปแล้วคุณไปขอหยังครับจากซุปเปอร์เทน
ลัมโบ2 คันครับ
แลมโบ2 คันนะครับเนาะ
คันละ299ครับบังคับรถบังคับ
ไอ้ก็นึกว่าเตรียมไข่ขี้เกียจนะแหม่ถึงเวลาโซฟาแล้วมันนี่ครับ เสร็จแล้วมันนี่
เวลาครับ
เสร็จแล้วนะครับเนาะถึงเวลาโซฟาแล้วครับผม
แก้วหน่อยเด้
จับไปจับมาคือขุนมือ
คุณมือ อันนี้แล้วตอนออนไลน์นะ ไอ้ก็คุณอยู่ อู้กันนะอู้กันนะ ตับดิบเน้นๆ
แก้มก่อนเนี่ย
มาอีกเนี่ย
นี่ครับนี่ครับนี่
นี่
เอาไงครับเอาไง
กินได้ก็สิตกใจคือไอ้มัน ผ่านบ่เสียไอ้
อ่านอยู่
ผ่านเขาบากว่าแล้วเนาะใส่อย่างเดียวแล้วเนาะ
คำมึงเบงคำมึง
แก้ข้าวครับบ่แม่นเราครับน้ำโค้ก ครับสวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บายครับรอติดตามชมกันด้วยนะครับเด้อ ช่องเสือบ้าลุ่มน้ำหนองแจ้งครับผม สวัสดีครับ